สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนใบนี้10หน่วยบนคนโคราชค่ะ วิ่งให้เด่น8เด่น9เด่น0เด่น1ค่ะ ส่วนใบนี้2ตัวบนล่างค่ะ มี0 1 0 2 0 5 0 6 0 9 1 2 1 5 1 6 1 9 2 5 2 6 2 9 5 6 5 9 6 9 3ตัว0 1 5 5 1 6 9 6 5 9 6 0ค่ะ ต่อมาน้องลูกแก้วค่ะ3ตัวมี3 7 2 3 7 5 2ตัว7 2 7 3 7 5ค่ะ ต่อมาแอดลิขิตค่ะวิ่งให้เด่น3เด่น2 2ตัว3 0 3 1 3 5 3 9 2 0 2 1 2 5 2 9ค่ะ ต่อมาวาสนา9ชั้นค่ะ3ตัวมี1 6 0 2 6 0 3 6 0ค่ะ ส่วนใบนี้วิ่งให้เด่น6เด่น7ค่ะ2ตัว6 0 6 1 6 8 6 9 9 4 7 0 7 1 7 8 7 9 8 1 5 1 1 9 3ตัว8 5 1 0 5 1 5 6 9 8 6 9 8 5 6ค่ะ ต่อมาเลขปลดหนี้ค่ะ3ตัวบนมี4 2 1 6 7 8 2ตัวล่าง3 5 3 6 3 7ค่ะ ต่อมาคนซอกกราวค่ะล่าง15ชุดมี5 5 5 6 5 7 5 8 5 9 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9ค่ะ ต่อมาแอส19ค่ะ3ตัวมี1 5 3 2ตัว5 3 1 3 1 5ค่ะ ต่อมาเลขล็อกกองสลากค่ะ3ตัวบนมี6 3 0 2ตัวล่าง6 9ค่ะ ส่วนใบนี้3ตัวมี3 5 1 2ตัว3 5 3 1 5 1ค่ะ ต่อมาแอสสมค่ะ2ตัวบนมี8 9 8 0 8 1 8 6 0 9 0 0 0 1 0 6 5 9 5 0 5 1 5 6 6 9 6 0 6 1 6 6ค่ะ ต่อมา sunny VIP ค่ะ2ตัวบนล่างมี0 5 0 6 0 7 0 8 1 5 1 6 1 7 1 8 2 5 2 6 2 7 2 8 9 5 9 6 9 7 9 8ค่ะส่วนใบนี้วิ่งบนให้เด่น6ค่ะ2ตัว6 0 6 1 6 2 6 3 6 4 3ตัว7 6 2 8 6 1 9 6 0 9 6 4 9 6 3ค่ะ ต่อมาอาจารย์ลับแลค่ะบน3ตัวมี630ล่าง69ค่ะ ส่วนใบนี้งวดที่ผ่านมาเข้าโต๊ด907และ07บนค่ะ งวดนี้วิ่งให้เด่น7 3ตัวบนมี0 1 7 3 1 7 6 1 7 6 0 7 2 0 7 3 0 7 2 1 7 0 1 3 7 7 0 7 7 9 7 7 5 2ตัว0 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 7 8 9 7ค่ะ ส่วนใบนี้2ตัวมี2 2 2 3 2 4 2 5 2 8 2 9 2 1 3 2 3 3 3 4 3 5 3 8 3 9 3 1ค่ะ ส่วนใบนี้3ตัวมี6 1 3 3 6 1 6 3 4 6 4 1 3 4 6 4 6 3ค่ะ ต่อมาแอดเงินค่ะ สามตัวมี 716 017 371 013 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ